ลมบ่ฮู้ว่าสิเหลือส่ำใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันขุนศรีเฮาเริ่มแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะ บางหน่วยก็ถืกหนอนถืกหยังแทะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องพุทธเกษตร Homdin Channel เนาะค่ะเนาะ ค่ะ กับป้าตันคือเก่าค่ะ มื้อนี้ค่ะ เฮาสิพามาเลาะฮั้วเลาะสวนเนาะค่ะเนาะ ตอนแลงๆ เนาะค่ะ แดดลมลมตก เอาน้องงัวน้องควายเข้าคอกแล้วค่ะ ค่ะ กะน้องงัวก็เข้าคอกเร็วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนบ่ายเนาะค่ะ ฝนเพิ่นก็มืดมาเนาะค่ะ เฮาก็เลยไล่เพิ่นเข้าคอกเร็วเนาะค่ะ ก็เหลือแต่น้องควาย ลุงบัตรเพิ่นเอาเข้าไปเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ เฮาสิพามาเลาะเบิ่งหมากม่วงเฮาเนาะค่ะ หลังจากเมื่อคืนมีพายุค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนก็บ่แฮงปานใดดอกค่ะ แต่ว่าลมนี่แฮง ฟ้าก็แฮง ลมแฮงเนาะค่ะเนาะ หมากม่วงเฮาก็หล่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ หล่นเต็มเนาะค่ะ ก็กลายเป็นว่าฝนลงมาเนาะค่ะเนาะ บักม่วงเฮาอ่ะ ก็เป็นหนอน ก็แตกค่ะ เสียหายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ บักม่วง นี่ค่ะ กับเพิ่นลูกเพิ่นก็สิแตกเนาะค่ะเนาะ ก็มีหนอนมีหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ม่วงเฮา หลังจากที่ถืกฝนไปรอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็บ่ค่อยดีปานใด เฮาสิพาไปเบิ่งหมากม่วง นี่คือแก้วขมิ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่จริงมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย เพิ่นสิเป็นมะม่วงที่ทน มะม่วงที่ ค่ะ ทนต่อหนอน ต่อแดด ต่อหยังนี่นะคะ ทั้งหลายแหล่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นมะม่วงที่ว่าแข็งแรงเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็สู้บ่ไหวเนาะค่ะเนาะ กะฝนฟ้าอากาศทำให้เพิ่นแตกเนาะค่ะเนาะ แดดแฮงก็ทำให้เพิ่นแตกค่ะ แล้วก็ฝนมาก็ทำให้เพิ่นมีหนอนลงเนาะค่ะเนาะ มะม่วงแก้วขมิ้นของเฮา เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งมะม่วงมันขุนศรีเนาะค่ะ มะม่วงมันขุนศรี เพิ่นก็ติดบ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเนาะ หลังจากถืกฝนแล้วเพิ่นก็มีหนอนมีหยังเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ยากยากเนาะค่ะ บักม่วงทุกชนิดเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นแล้วก็เพิ่นก็สิเป็นหนอนเป็นหยังไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เฮาเพราะว่าบักม่วงเฮาบ่ได้ฉีดสารเคมีหยังเนาะค่ะ ก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คืองาช้างแดงเนาะค่ะเนาะ ก็หล่นเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นติดก็บ่หลายหรอกค่ะ ถืกฝนมาว่าหล่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่นะคะ ใหญ่แล้วก็หล่นเนาะค่ะ เหลือบ่กี่หน่วยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยเพิ่นสิใหญ่เนาะค่ะ เนี่ยบ่ค่อยเห็นนะคะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยเพิ่นก็สิใหญ่ นี่ค่ะ งาช้างแดงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ถืกฝนแล้วก็สิเป็นหนอนแหน่ ก็แดดแฮงเพิ่นก็แตกเนาะค่ะ เฮ็ดยากโพดปีนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไป อาจจะพาไปเบิ่งบักม่วงมันขุนศรีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถึงต้นบักม่วงมันขุนศรีเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ติดกะพอได้กินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต้นนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันขุนศรี ลูกเพิ่นก็สิบ่สวยปานใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ที่เพิ่นเหลือจากที่เพิ่นดอกแล้วเพิ่นก็หล่นเบิดเนาะค่ะ หลังจากเพิ่นดอกแล้ว ดอกก็หลายอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ติดให้เฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ มันขุนศรีของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ถืกฝนถืกลม บ่ฮู้ว่าสิเหลือส่ำใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันขุนศรีเฮาเริ่มแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะ บางหน่วยก็ถืกหนอนถืกหยังแทะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเหลือให้เฮาได้กินอยู่ มันขุนศรี เป็นมะม่วงที่รสชาติดีเนาะค่ะเนาะ มันขุนศรีเนาะค่ะเนาะ กินน้ำปลาหวานก็ได้ค่ะ เพิ่นสิออกเปรี้ยวอมหวานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันขุนศรีกรอบค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดได้กินสิติดใจเนาะค่ะ มะม่วงมันขุนศรีของเฮานี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ทุกปีเพิ่นสิดกดกเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นก็บ่ค่อยดกเนาะค่ะ ดอกกะหลายอยู่แต่เพิ่นบ่ติดหน่วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มันขุนศรีของเฮาค่ะ ติดอยู่ต้นเดียวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีหลายต้นค่ะ ในสวนเฮามันขุนศรี แต่เพิ่นบ่ติดลูกให้เฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอาละ ก็พอได้กินได้อยากเนาะค่ะเนาะ นี่ก็บ่ติดเลยค่ะ เขียวเสวยเฮานี่ค่ะ ก็บ่ติดเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลงใบอ่อนแล้วก็ นี่ค่ะ ก็บ่มีดอกมีหยังเลย เขียวเสวยก็มีหลายต้นเนาะค่ะ แต่บ่ติดเนาะค่ะ กับน้ำดอกไม้ บ่ติดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเลาะเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ว่าบักม่วง ตอนนี้บักม่วงหยังเฮาสิยังเหลือแหน่เนาะค่ะ หลังจากที่เพิ่นดอก แล้วก็ติดหน่วย แล้วก็หล่น แล้วก็เหลือส่ำใดว่าซั่นเถาะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังดีที่เพิ่นเหลือให้เฮาได้กินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มันขุนศรีเนาะค่ะเนาะ ก็ดอกดกคือกัน ต้นนี้ดอกก่อนหมู่เนาะค่ะ ค่ะ เป็นดอกก่อนหมู่ ก็เหลือนิดหน่อยค่ะ เหลือบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ดอกเพิ่นก็สิดกกว่าหมู่ค่ะ ดอกต้นนี้เนาะค่ะ เพิ่นดอกก่อน แต่ว่าบ่ยอมติดนะคะเนาะ นี่ค่ะ ติดล้อมแล้มค่ะ เล็กๆน้อยๆ พอได้กินได้อยากนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มันขุนศรีของเฮา นี่ค่ะ หน่วยเพิ่นก็สิสวยเนาะค่ะ คันเพิ่นสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มะม่วงมันขุนศรี รสชาติอร่อยมากเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จากม่วงมันขุนศรีเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิพามาเบิ่งบักม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิผ่านน้ำดอกไม้สีม่วงก็ผ่านต้นมะกอกน้ำของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ดกๆ เนาะค่ะ มีทั้งลูกใหญ่พอกินเนาะค่ะเนาะ มีทั้งลูกน้อยๆ เพิ่นกำลังแต่สิใหญ่ก็มีเนาะค่ะเนาะ มีหลายขนาดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็ได้กินตลอดเนาะค่ะเนาะ บ่ดก ใส่ได้เนาะค่ะ ได้กินไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ต้นมะกอกน้ำของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือบักม่วงแก้วขมิ้นอีกต้นหนึ่งของเฮาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นดอกทีหลังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แก้วขมิ้นต้นนี้เนาะค่ะเนาะ ก็พอได้กินเนาะค่ะเนาะ บ่ดกมากเนาะค่ะเนาะ แก้วขมิ้นค่ะ ดอกนี้ ต้นนี้เพิ่นสิดอกก่อนหมู่ไปละรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิเหลือค่ะ อาจสิดอกทีหลังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็คือน้ำดอกไม้สีม่วงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนั้นลูกเล็กๆ เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่บ่ทันขึ้นสีม่วงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่เพิ่นขึ้นสีม่วงแล้วคุณยายเพิ่นมัดไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้ดู ได้ขอชมคุณยายก่อนนะคะเนาะ โอ้ เพิ่นมัดไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ น้ำดอกไม้สีม่วงเนาะค่ะ เอาปากกาเปิดของคุณยายเพิ่นค่ะ เฮาก็ห่อแน่เนาะค่ะ เพื่อเพิ่นเหลือให้เฮาได้กินเนาะค่ะเนาะ พวกหนอนพวกหยังเพิ่นก็ค่ะ แมลงทั้งหลายเพิ่นก็ชอบแท้ๆ เลยค่ะ น้ำดอกไม้สีม่วง อันนี้เดี๋ยวเฮาก็ต้องสิห่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เล็กๆ เพิ่นนี่สิบ่ทันออกสีม่วงปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นโตกว่านี้แล้วเพิ่นสิออกสีม่วงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ สีเพิ่นก็สิเริ่มสิออกสีจังซี่เนาะค่ะเนาะ น้ำดอกไม้สีม่วงเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็ต้นนี้ก็น้ำดอกไม้สีม่วงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณยายละห่อไว้เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คันบ่ห่อก็บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ ลองห่อเบิ่งเพื่อสิหลงเหลือให้เฮาได้กินเนาะค่ะ น้ำดอกไม้สีม่วงเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลองเปิดเบิ่งของคุณยายเพิ่นห่อไว้เนาะค่ะเนาะ เปิดให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ น้ำดอกไม้สีม่วง เดี๋ยว นี่ค่ะ สีเพิ่นสิออกม่วงๆ จังซี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เวลาสุกอะรสชาติหวานหอมเนาะค่ะ น้ำดอกไม้สีม่วงเฮาก็ห่อไว้เนาะค่ะ กันแมลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีอยู่หลายหน่วยอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิพอได้กินอยู่ คันแม่นเพิ่นสุกเนาะค่ะเนาะ ให้เฮาได้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลูกเพิ่นก็เวลาเต็มที่เพิ่นก็ออกสีม่วง อันนี้ลูกเล็กๆ ลูกเพิ่นบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะเป็นสีม่วงๆ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่คันหน่วยสมบูรณ์เพิ่นสิหน่วยใหญ่ยาวเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำดอกไม้สีม่วงของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ห่อไว้ ก็มีหลายหน่วยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สมบูรณ์แน่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลือกห่อแต่ที่หน่วยเพิ่นสมบูรณ์เนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนเฮาเปิดเนาะค่ะเนาะ ตอนเพิ่นแก่ เปิดกระดาษค่ะ ค่ะ เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะ ช่องของเฮาพุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ